สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับแชงโรเจอร์วันพีชแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่มันสอดคล้องกันว่าแชงเนี่ยเขาน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้โรเจอร์ไม่ได้เป็นนิกาแล้วก็จอบอยที่กลับมา จนมาทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆและลูฟี่เนี่ยก็เลยมีความสามารถดูนิกาแล้วก็เป็นจอบอยที่กลับมาเหมือนในปัจจุบันนั่นเองนะฮะ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเนื้อหาล่าสุด ซึ่งมันเป็นเรื่องราวการย้อนอดีตที่กอดวาเล่ในตอนนั้นก็จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นกันเนี่ยนั่นก็คือเหตุการณ์ครั้งใหญ่ในตำนานศึกการต่อสู้ระหว่างโรดีซีเบกแล้วก็กราฟกับโรเจอร์ที่ได้ร่วมมือกันต่อสู้ในตอนนั้น ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องราวที่เราได้ดูกันนะว่าแชงเนี่ยเขานั้นถูกกลุ่มโรเจอร์นั้นเจอในหีบสมบัติ และแชงนั้นก็จะมีเรื่องราวความลับมากมายซึ่งเขาเนี่ยได้มีหน้าตาที่มีความคล้ายคลึงกับฟิกาแลนกาลิงและที่กอดวาเล่ฟิกาแลนกาลิงนั้นก็ได้อยู่ที่นั่นพร้อมกันในตอนนั้นเผ่ามังกรฟ้า พวกเขานั้นก็ได้อยู่ที่นั่นซึ่งสิ่งที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นคือเนื้อหาในตอนล่าสุดนั้นได้มีการบอกนะว่า ของรางวัลของเผ่ามังกรฟ้าที่กอดวาเล่เนี่ยหนึ่งในนั้นคือผลปีศาจที่พวกอีวานคอฟนั้นพยายามชิงออกมาในตอนนั้นใช่ไหมฮะ ซึ่งหีบสมบัติในตอนนั้นที่เราเห็นคร่าวๆเนี่ยมันก็จะมีประมาณหกใบ แต่ว่าจากเนื้อหาแล้วก็เนื้อเรื่องในตอนล่าสุด เราก็จะได้เห็นว่าความสามารถพลังผลปีศาจที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นความสามารถของไคโด ซึ่งมันเป็นความสามารถที่ยังไม่ถึงหกอย่างเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะหีบสมบัติที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นความสามารถของพลังผลปีศาจแบบไหนใช่ไหมฮะ โดยที่ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกว่าแชงเขานั้นได้ไปชิงผลปีศาจนิกามาจากฮูฮูที่ในตอนนั้นนั้นเป็น ซี พี ไนน์ และก็ทำงานให้กับรัฐบาลโลก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในตอนนั้นความสามารถนิกามันอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลโลกในตอนนั้น และนั่นก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าในตอนนั้นเนี่ยผลปีศาจความสามารถนิกามันจะเป็นหนึ่งในรางวัลที่อยู่ที่กอดวาเล่หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้น นั่นก็จะหมายความว่าสมบัติที่โรเจอร์นั้นขโมยกลับมาเนี่ยหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นหีบสมบัติของนิกาที่เป็นความสามารถผลปีศาจในตำนาน ซึ่งถ้าเกิดโรเจอร์นั้นกินเข้าไปในตอนนั้นก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถของยานและถ้าเกิดว่ามันตื่นขึ้นโรเจอร์นั้นก็จะกลายเป็นจอบอยที่กลับมานั่นเองนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าในหีบสมบัติที่โรเจอร์เอากลับมาเนี่ยมันกลับกลายเป็นแชงแล้วก็ไม่ได้มีความสามารถผลปีศาจอยู่ในนั้น และนี่ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่เรามาโรเจอร์เนี่ยในตอนที่เขานั้นไปถึงราฟเทลเขานั้นหัวเราะออกมาแล้วก็บอกนะว่าเขานั้นอยากที่จะเกิดในยุคสมัยเดียวกับจอบอยชมัดเพราะว่าการที่เขานั้นไปที่ราฟเทลแต่ว่าเขานั้นไม่ใช่จอบอยที่กลับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้โรเจอร์นั้นไม่สามารถทำอะไรได้ ในตอนนั้นโรเจอร์นั้นก็เลยทำได้แค่หัวเราะออกมาเท่านั้น และถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้ในตอนที่โรเจอร์นั้นลงจากเรือ มันก็จะมีฉากที่โรเจอร์เขานั้นพูดบางอย่างกับแชงจนแชงนั้นร้องไห้ออกมาซึ่งในตอนนั้นก็น่าสนใจนะว่าแชงเนี่ยทำไมเขานั้นต้องร้องไห้และโรเจอร์เขานั้นพูดอะไรออกมาในตอนนั้นกันแน่นะฮะ ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดีนะว่าแชงเขานั้นอยู่เฝ้าบาร์กี้ก็เลยทำให้เขานั้นไม่ได้ไปราฟเทล มันก็เลยทำให้เรื่องราวของโรเจอร์ในครั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับราฟเทลแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับกอนวาเล่ในตอนที่พวกเขาได้เจอกับแชงครั้งแรกก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวได้ไปตามนั้นเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมแชงเขานั้นถึงได้ร้องไห้ออกมาในตอนนั้นใช่ไหมฮะเพราะว่าแชงในตอนนั้นอาจจะคิดนะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโรเจอร์นั้นไม่ได้เจอเขาแต่ว่าโรเจอร์นั้นเจอหีบสมบัติที่เป็นความสามารถและก็พลังนิกาแทนเนี่ยมันอาจจะทำให้โรเจอร์นั้นได้สมหวังมากกว่านี้ก็เป็นได้แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าการที่กลุ่มโรเจอร์เนี่ยเขานั้นไปที่ราฟเทลก็เลยทำให้พวกเขานะฮะรับรู้เรื่องราวต่างๆของโลกใบนี้และเขานั้นก็น่าจะรู้แล้วนะว่าจอบอที่กลับมาเนี่ยนั่นคือในช่วงเวลาที่ลูฟี่ในพลังผลปีศาจนั้นตื่นขึ้นมาใช่ไหมฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้โรเจอร์นั้นเคยพูดขึ้นมานะว่าคนที่จะมาราฟเทลคนต่อไปเนี่ยนั่นคือลูกชายของเขาเรื่องราวพวกนี้ก็เลยดูเหมือนว่าจะลงล็อกกันนะฮะกับเรื่องราวทั้งหมดที่เราพูดมาและแชงเนี่ยเขานั้นไปชิงพลังผลปีศาจมาจากฮูฮูและหลังจากนั้นแชงเขานั้นก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านฟูชาหลังจากนั้นเพราะว่าแชงนั้นอาจจะมีเป้าหมายนั่นคือลูกชายของโรเจอร์ซึ่งนั่นคือการทำให้เอสได้กินผลปีศาจที่มันคือความสามารถของนิกาและทำให้เอสเนี่ยกลายเป็นจอบอที่กลับมาแล้วก็ได้ไปยังราฟเทลอีกครั้งซึ่งมันคือสิ่งที่โรเจอร์นั้นหวังเอาไว้แล้วก็อยากจะให้เป็นนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้มันก็เลยดูเหมือนว่าจากเรื่องราวที่กอดวาเล่เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ต้นตอทั้งหมดเกี่ยวกับความสามารถและก็พลังผลปีศาจนิกาที่มันยาวนานมาถึงปัจจุบันจนทำให้ลูฟี่เขานั้นมีความสามารถนิกาจากการเจอแชงแล้วก็ไปชิงพลังผลปีศาจมันนั่นเองนะฮะ เพราะว่าในตอนที่ลูฟี่นี่กินผลปีศาจเข้าไปเนี่ยกลุ่มแชงในตอนนั้นก็จะมีสีหน้าที่มันตกใจเป็นอย่างมาก และแชงนั้นก็ยังพูดขึ้นมาคำหนึ่งที่มันน่าสนใจนะว่าเขานั้นนำแขนไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่และคำว่าเดิมพันกับยุคสมัยใหม่มันก็อาจจะเป็นคำที่แชงนั้นพูดออกมาเพราะเขาเนี่ยเห็นลูฟี่ได้กินผลนิกาเข้าไปเขานั้นก็เลยเดิมพันกับลูฟี่ว่าลูฟี่เนี่ยจะเป็นคนสานต่อปณิธานของโรเจอร์เขานั้นก็เลยมอบหมวกฟางกับลูฟี่จนมันทำให้เกิดเรื่องราวมากมายแล้วลูฟี่เนี่ยก็ได้ปลุกความสามารถของนิกาแล้วก็เป็นจอบาที่กลับมาของจริงนั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจและก็น่าวิเคราะห์กันนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของกอดวาเล่โรเจอร์และก็ผมแดงจนมาส่งต่อมาสู่ลูฟี่ในปัจจุบันนี้หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ